วาอารามใช่ค่ะ ค่ะ คือต้องบอกเลยนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศเมืองพุทธนะคะเรามีวัดวาอารามที่สวยงามมากแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถานประวัติศาสตร์เนี่ยเยอะมากๆและตอนนี้เองนะคะรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหนึ่งในสิ่งที่สำคัญก็คือใน Product และสินค้าทางการท่องเที่ยวและแน่นอนนะคะวัดวาอารามสถานที่ประวัติศาสตร์สำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ททท.เนี่ยอยากที่จะนำมาเป็นจุดขายแล้วก็ที่สำคัญนะคะตอนนี้นะคะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการร่วมมือกันนะคะในการที่จะทำในเรื่องของศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวและได้มีการโปรโมทในเรื่องของวัดวาอารามซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าเป็น สินค้าหลักทางการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้มีการเสริมเอาในส่วนของพิพิธภัณฑ์ สถานที่ประวัติศาสตร์แล้วก็ได้มีการนำเอาแสงสีเสียงเข้ามาประกอบแสงสีเสียงในยามค่ำคืนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างไรแน่นอนนะคะในส่วนของการเพิ่มวันพักค้างการเพิ่มวันพักเฉลี่ยหรือเพิ่มความถี่ของการเดินทางท่องเที่ยวจะเห็นได้ว่าตอนนี้เองนะคะในเมืองหลวงของเราเนี่ยก็มีการเดินทางท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวที่ข้ามภาคมาเที่ยวในส่วนของภาคกลางและในส่วนของภาคเมืองหลวงและที่สำคัญก็คนกรุงเทพเองเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวตามวัดวาอารามต่างๆแล้วก็ได้มีการใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นและในอย่างวันนี้นะคะ338ปีที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เนี่ยเราได้มีการจัดงานนะคะ27ถึงวันที่2 27ถึงวันที่2ในวัดมหาธาตุเองเนี่ยก็ได้มีการเอาอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีแล้วก็สินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยได้เข้ามาขายด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็น จุดเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นสินค้าทางการท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือว่าเราอยากให้ส่งผ่านเรื่องดีๆต่างๆเหล่านี้ไปยังนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยค่ะ